นี่ถ่ายรูปเลยเฮ้ยถ่ายรูปลงนี่เฮ้ย
เนี่ยดูสิ
ที่ข้อสอนเขาได้เงี้ยแต่โคตรเลย สอบไปเรื่อยพอน้ำพอช้ำนี่เดี๋ยวเพลงครั้งนะ เดี๋ยวเพลงดู
ผมมันตีต้องไม่โคจรอมกระดาวกระดูกคือรักโคตรไหม
มันเลย
ในก็เยอะที่น่าจู
นะ ขึ้นกับนี่ไปเถอะบอล อันนี้ตู้ดามันเป็นถ้าบริโภคใจ
ผมน่ะโถผมแน่มันอัดกระสายหลาย
5 เมตรเนี่ยนะนี่อยู่ประมาณ5 เมตร
กายตะเลียเนี่ยเส้นสเนี่ย จำไว้อันนี้แจง
จำตัวแค่ใคร
กัดหน่อยเมียนเดียวแฟนนุ่มกัด
เออ
กัดพวก
พี่จำกี่มาได้ ตอนโนมาขึ้นมันอยู่ตรงฟ้า
เขาในกี่ท่อนเนี่ยท่อนละร้อยกว่า
ดินทรายเนี่ย
คิวเลยตลาด
ยังโยมโมไอ้ลาบยืดด้วยไง
โอ้
เขารุ่ยบันอย่างนี้นะ
กรอมนะ
มาสุด
ประมาณดมมาหนู
อยากให้กรอมอยากไอ้เตี้ยจ่านี่ย้อนนี่ไว้ดักให้กรอม
นี่ไว้นะ
อยู่นี่กราวพื้นเวีย
โอ้
อยู่ในจอเทรนเต็งต้อง
ไอ้บ้านที่มวยเฮ้ย
กายมันออกตามเลย
นี่ลงเธอลงจ่อมันเทตะคอเนี่ยอันนี้เตรอยู่ลึกครั้งนี่ลง เงี้ยเธอ
จะได้ตระตูซันมันเอาดินเทกองไว้ก่อน น่า
คือเพนนี่เพนอันนี้โรยต่อยวิ่งมานี่
อันนี้โรย
ขอหยุดมาเลย
มันไม่โคราม
ฮะ กูจอดดูสนามกีฬาหนู
จำทางหนูไม่โคฟ้า
ปวด
โคคงอ่ะเปิ้ลหนู
คือปั้นคมมือ ลูกเป็น ไอ้โคบีไอ้คอมมัสุ ก็มีแต่เจ้าหน่อยแท็กซี่
โคอ่ะ
นี่เพลง
กำลังได้เนี่ยนักถือบานคือ นี่บนเตร
ตอนเลยเบิกทางกัน
โอเคเอาดินมาเทเก็บไว้ก่อน ฝนตกเปียกโทรศัพท์ไม่รู้จะ เสียงจะดังหรือเปล่าไม่รู้ นอถอยมาเลย ถอยมาเลย
ไอ้มั่วเนี่ยไอ้เวทตันตันมึงก็ทำไมเนี่ย เดี๋ยวถ้าตู้จออย่างนั้นตัน
ไอ้ตรองดู มุนพวงอะไรวงเกิดนะ ติด เมติดไกล
ลงหน้าได้เลยฟังเลย เราเดียว
เอาเลย ไปเลยนะ
ยาวเลย
ไปแต่กระบาลพดไล่เนาะ ไอ้ติดจะไป
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอดิพอ
พอแต่บ้านเบอร์ทางกันเนาะ
พอพอ
ยังไม่ถอยยังไม่ถอยหนูได้
เอ๊ะ
เกี่ยวครับ เดี๋ยวยัง โอ้ยโม่พี่โม่ได้ดิ
เออ
โม่หอยนี่โม่หอยนี่
Kau
รถปีย่างแบนไปเถอะ
yang beda tak terus benar.
ยามวัดดาว
อืมดูสิ
มันนั่นมาโจ้เบี้ยวมาโจ้ลามาโทบ
ประมาณอะไรดิ
มัน
ไป
anu
โอ้
มันมวยมันนะ
รถตักมาโจ้
มาโจ้มันเอา
รถตัก
อ๋อรถตู้
Anu long
รถโจ้
คิวคิว
ไปต้องมาคิวรถโด
lalu หักนอกรุ่นด้วยเขา
รถโดไปต้องมาคิวรถนู่น
น่าเคยชวนดู
อะไร
กระเป๋าตะเมย
โม่
นู่นกระเป๋า
ที่นู่นกระเป๋านู่นนั่นเนี่ย
เขียนหอยเส้นคือว่าไก่โซ่แต่เราที่ทั้งหมดปีราเผย
ฮะ
อบตผีบ้า
โอ้ยมัน
เรียนรอย
เดี๋ยวตอนนั้นผมเอาเปิ้ลหน่อย
เตอบตทัดเถิดเป็นเทียบปูส
โอ้ย
น้องไผ่น่ะ
กราวโมนึง บุญเด้อนี่ยกตางโม ชดเชย
คนทรายเอามาก่อน
ตั้งมาเลยแต่บ้านเถอะ
ยกตางโมสบายเบอร์
ตังเลยตะบาน จันให้
ได้ នោះទៅសត្វអីវាសើមហើយ
บานเต้เบอร์มันนู่นเลยลูกเอ้ย
លោកណានេះម៉ាន់នោះណាគៀមក្រែមរី
เอาทรายกองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยหาวิธีทางทุบแล้วก็ต้องแก้ไขไม่งั้นมัน
ไปลือโม
จะไม่ได้เลย
มีรถเปลี่ยน
ไม่มัน
นั้น
แต่นี่เนี่ย
มัน ก็เสรរបស់มันก็เขียน
เคยเกี่ยวกับ
เนี่ยรถแข่งได้ตึง
ទេរត់នេះវាថយបានត្រង់ប៉ុណ្ណោះហើយបានទៅជាភាពប៉ុណ្ណោះ
เนี่ยรถบางทีรถ
អាទឿរត់ដូចរួមម៉ូនណា
มันรอรถตะโฮบอล
เทช้ำนี่เวียหบเวียเพลงดุเพลงแข็งไม่เวียเขาจะลุก
มัน
แข็งแต่คลั่งเต้า
តឡើងតមានតមែនទេ
ไอ้บอลมาค้าที่เที่ยง
ตัด
ที่บ้านครูระอยู่แต่
โตนี่แต่ไปบุญนี่ประเชิญประพังเด้อเดตรูจัวลิง
ไป
โอเคได้
โอ้ เอ๊ะเราลองมือยังไง
ทรายมา
แต่ภาษาก็มาลำเลยหลัง
แต่มันต้องหาวิธีทางแก้ไขตัดแล้วก็ทุบทิ้งใหม่แล้วก็ ลงคอนกรีตใหม่ไม่งั้นมันไม่ได้เลย
เดี๋ยวนี้น้อยยาเซนหายเดตรู
ขอบคุณมากมายนะครับที่พี่น้องให้กำลังใจแล้วก็ ชมการไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชม
นี่มันจะปอ
พี่น้องก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
แต่มันเก็บแล้วเนาะ ตาจุกนึง
แดงโอโร
นี่ลังต้องกับข้าวที่ตะบานสลองกันราศี
บ่มีอะไรบ้างเจียงใหญ่กับเรื่องมาเลยเกี่ยวพร้อมเนี่ยนะ ไปยักสีกากบ
เอาเลยความเรา
เนี่ยครับบริเวณนี้แหละ
ยักสีกากบไม่จะดังงู
มีแต่ท่านเจ้าคุณเลย
ไม่รับท่านคุณเลยแต่โอ้เจ้ารอบานจะนับจะนอเลย
ดูราคาใจสูตรรู้ใจกราบพลาทำใจเลย
โอ้
โอเคเนาะลิงนี่เนาะ
เพื่อจะรับเลย
โอเคเนาะลิงนี่เนาะ ยุบเย็นใจวางไหนยันนกบ้านประมาณ
เยี่ยมมาก
ไม่
โอเคผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะครับฝนก็ตกลงมา ตลอดเวลาเลยนะครับพี่น้องก็มาช่วยกัน แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนเดี๋ยวหาวิธีทาง ปรับแล้วก็แก้ไขต่อไป จะได้
โอเค
โอเคว่าเอาทั้งหมดละ
สะดวก
มีมด
ไม่งั้นเราก็
หาเรื่อง
เสียหาย
เป็นไงเนาะ
โอ้ยตากดจูบัดตาคนนั้นมา เดี๋ยวสูได้ไหม
นี่มันตำรวจตะเกียง
กับดูเนี่ย
ตำรวจตะเกียง
จะเรียน
ใช่กัน